สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ARK Running ซีซั่น2
ยูฮู
มากันอีกแล้วนะฮะ กับวิ่งหนีลุง เอ้ย ไม่ใช่ วิ่งสู้ฟัดนะครับ วันนี้กับภารกิจใหม่ของพวกเราทำอะไรนะ บังใหญ่
วันนี้นะครับเราจะไปขโมยกินแต่ไข่ แล้วเราจะหนีตัวแม่มันใครรอดชีวิตคนสุดท้ายคนนั้นเป็นแชมป์ไปครับ
<laughs> วิ่ง จัดไป BKB ทักทายคนดูหน่อย BKB
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่าน
ครับผม
แล้วก็คนที่ผ่านทางมาหรือเฮียอะไรก็ช่าง
แล้วแต่ นี่กูต้องไป 18 บวกเลยเนี่ย ทำหน้าปกคลิปเตือนอีกแล้ว
ก็กติกาของเรานะครับ3คนก็คือคนหนึ่งครับจะไปกินไข่แล้วก็จะหนีตัวอะไรที่มากินเรานั่นแหละเป็นแม่มันมากินเราหนีให้รอดโดยที่คนที่เหลือเขาจะเป็นกรรมการมองเรา ในการเสียเวลาไปกันเลยดีกว่า
ไปเราไปตามหากันดีกว่า
ครับเดี๋ยวผมเริ่มจากผมก่อนเลย sample ผมก่อนเลยกัน
ไป
ไปหากันเลย
ระหว่างนี้ตัด
ไปหาคอยาวคอกิฟฟินถูกแล้ว
ฝั่งกิฟฟิน เจอแล้วหนึ่งอัน
นะ
นี่ไงเลยเนี่ยเจอแล้วหนึ่ง
เนี่ยกูก็เจอเหมือนกันเนี่ย raptor ด้วยของกู
เจอตรงไหน ไหนดู
raptor
อ๋อเอาดิ
กู raptor ด้วย
เอาดิ
เอาดิ
เอาแกก่อนเลยเนี่ยมา
เดี๋ยวกำลังมา
เยี่ยแปลว่ามี raptor อยู่แถวนี้ดิวะ
นี่
กู raptor ด้วยมึง
กระโดดเหยียบคอแน่
ไหน
นู่นนี่ดูนี่
นั่นเหรอ เอาสิ
นะถึงคอยาวแล้วเนี่ยอยู่ไหนอะ
เอาดิมาดิมาดิมาดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนั้นจริง
เห็นตัวดำป่ะ
อะไรแล้ว
ครับผมก็บางใหญ่จะเริ่มก่อนเลย ตื่นเต้น
และนี่นะครับ คือไข่ของแรปเตอร์
raptor คุงโอ้แม่สาวน้อยเอานะ
นะฮะตัวปัญหาของผู้เล่นใหม่เลยนะครับ
พร้อมยัง
เห็นไหมฮะ เห็นอะไรตรงนั้นไหมฮะ นั่นแหละฮะ คือมันฮะ ทันทีที่เราจับไข่นี้แล้วแดกเข้าปาก มันจะมานี่ทันทีครับ จัดไปบางใหญ่ 1 2 3 ลุย
เพราะฉะนั้น เราถอยกันดีกว่าลิตเติ้ล
เดี๋ยวโอเคเอานะ
บางใหญ่เก็บขึ้นมาแล้ว
กิน
จะกินแล้วนะ
เรียบร้อย
มัม
มันมาหรือยัง
มายัง
มันมาหรือยัง
มาแล้ว ดูครับถ้ามันตามผมก็คือผมต้องหนีนะครับ
จิบหายแล้วมาทางนี้
ตามป่ะตามป่ะตามกูป่ะ
เอ้ย ตามกูเนี่ย
โอ้ไม่ใช่แล้วแสดงว่ารอดแล้ว
และเหี้ยและกระดูกแตก โอ้ยเรียบร้อย
รอดแล้วรอดแล้ว
เกิดใหม่
โอเคบางใหญ่รอดไปแล้วนะครับหนึ่งต่อไปคือใคร
ผมนี่แหละ เกิดอยู่ฮะตอนนี้กลับมาเกิดบ่อแป๊บนึง เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไป แป๊บนึงเดี๋ยววิ่งไป
หวังว่าคุณจะเจออะไรเด็ดๆนะเจอตัวดีๆหน่อยนะ
ได้เลย
เอาละครับ ตาผมแล้วนะฮะ
มาดูกันครับ
ว่าจะ
ว่า
รอดไหม
รอดหรือเปล่า
รอดหรือล่วงวะ เมื่อกี้กูยังล่วงเลย
เอามา
เรียบร้อยเก็บแล้ว เก็บแล้ว เก็บแล้ว มีไหม
กินเลยเดี๋ยวเรากินเลย
มีไหม
มันยัง
จัดไปกินโชว์ไปหนึ่งดอก เรียบร้อยไหน มาเลย
ไปวิ่งสิครับ
เฮียมาแล้วนี่ไง
มาแล้ววิ่งสิครับวิ่งสิครับ
<laughs> วิ่งดิ
โกงครับตัวไปไม่โกงครับ
ว่ายน้ำข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว เห็นกูไหม
เนียน
โอ้ยมาดิ
ตัวไปไม่โกงครับตัวไปห้ามโกงแรง
มาดิ กูหลบอยู่ใต้น้ำเนี่ย ตีกูได้เปล่า
ต่อไปห้ามโกงครับต่อไปห้ามโกง ไอ้เฮียนี่ตาม
เฮ้ยแม่งลงน้ำมาแล้วเหี้ย
อ้าวเวนดิครับอย่างงี้
เฮ้ย
อ้าวขึ้นดิครับจบดิครับอย่างงี้เรียบร้อยครับว่าไงว่าไงว่าไง
โอ้ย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 เจ็บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไงเจอนกตามเจอนกตามจังหวะนี้เอาไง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 
เดี๋ยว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 เจ็บเจ็บ ปิรันย่าก็ตามกู
เอาเรียบร้อยเด็เรียบร้อยเด็อย่างงี้เรียบร้อยเด็เรียบร้อยเด็
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
อ่ะตายครับว่าไงเอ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 าไง
วิ่ง ไม่ตายรอด
ไปไหนแล้ววะ
รอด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 
เอาอยู่ฝั่งนู้นเอาไงเอาไงอ้าวตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้วจังหวะนี้
ตามกูมาอีกแล้วอือหือ
คือแบบกูจะเอาไอ้เหี้ยนี่ให้ตายให้ได้จังหวะนี้
<laughs> เอาดิมึงวิ่งมากูวิ่งสวนได้เลยกูกูดำน้ำต่อ มา
ตามต่อครับโอ้โหตามจังหวะนี้ตามอยู่โอ้โห
เอาดิ เดี๋ยวมาแข่งกันว่ามึงกับกูใครจะอึดกว่าไอ้เหี้ยปิรันย่า <laughs> โอ้โห
ทำลูกกู
ไอเวน
กลับไปแล้วกลับไปแล้วหนึ่งตัว
ไอเวนปิรันย่า มีไหมมีตามมาอีกไหม
ตัวนี้ตามอยู่ตัวนี้ตามอยู่
เห็นไหม
ตามไปฝั่งนู้นแล้วหนึ่งตัวแล้วเอาไงเอาไงไปแล้วนี่หว่าไปแล้วมั้ง
ฮะ อุ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปมาอีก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 
ตามอยู่ ตามอยู่ครับตามอยู่ตามอยู่ยังไงยังไง
เอาสิเราเอาสิ หลบ หลบในเนี้ยตีกูได้ไหมล่ะ ไม่ได้เอาสิ มากั้นหายใจแข่งกัน มันไปยัง
ยัง
อยู่บนหัวเนี่ยเหรอ
ใช่ บินรอบมันน่ะ
เอาสิ
เฮ้ยเหมือนจะไปแล้วเหมือนจะไปแล้ว
เอาสิกูอยู่ในน้ำเนี่ยกูจะอยู่จนกว่ามึงจะไปอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
แน่ใจนะ
ไปแล้ว
เฮ้ยรอดจริง รอบนี้รอดจริง โอ้ยมึงมาอีกแล้ว
ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดจังหวะนี้เห็นไกลๆลิบหลีลิบหลีอยู่แล้วน่ะ
เดี๋ยวหนีแบบดิจิตอล ลงน้ำก็แล้วอะไรก็แล้วมึงยังตามกูอีก
อ้าวหายวิ่งไวเกิน
ไหนดูซิ
ไม่ตามละ
วิ่งมาสุดชายหาดอ่ะแล้วเราจะเจอกันบีท ที่มีกำแพงใหญ่ๆ
โอเค
ยังตามมาทันอีกก็เหลือเชื่อแล้ว นะ รอดโอเค
อ้าวไข่นี่ใหม่แก
ใครอะไร
ไข่ตัวเดิมเลย
อ่ะ งั้นตาต่อไปก็มึงแล้วแหละ
จัดมาจัดมา
โอเค
งั้นเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวนะวิ่งมาหากูก่อนถ้าถึงตรงกูได้ก็คือรอดเดี๋ยวค่อยกลับไปจำไข่ไว้ แม่งตาม
โอ้ยยอมตายซะ
โอ้ย
ยอมตายซะเสียงมารีเลยเนี่ย ยอมตายซะ
ไอ้แม่ย้อยตามกูไม่เลือกเวลาไข่ฟองเดียวหวงจัง เก็บยัง
เจ็บแล้วแล้วผมก็โดนตามแล้วตอนนี้
โอ้3ตัวตามกูมา
สองตัวครับสวนกระแสทาราดูจะทำให้ดูจังหวะนี้
เจอแล้ว ไหนจัดไป
ดูริมหาด
ของผมยังไม่จบนะครับแต่ว่าของผมยังไม่จบแต่ของตาบีทก็กินเข้าไปแล้วไข่เหมือนกัน
สวนกระแสทารา มาช่วยหนีด้วยกันเนี่ยมาหนีพร้อมกันเนี่ย
ไข่ตัวเดียวกัน
มาหนีพร้อมกันเลยเนี่ยสองคนเนี่ย
ไปวิ่งให้สุดวิ่งจนหมด stamina วิ่งไป
สวนกระแสทาราเขาเรียกสร้างความมึนงง
สร้างความประหลาดใจเอาดิแอบต้องแอบ
เหยียบกระดูกหักไปหนึ่งแล้ว
ตรงนี้แอบตรงนี้
ขนาดยังไม่ได้แดกเนี่ยเรียบร้อย
แอบดิเออขึ้นมาแอบขึ้นมาแอบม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 อบ
ตายแล้วเลือดน้อยไปหน่อย
โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว
ทำไม
เฮ้ยนี่มันมีปืนเอ้ยตรงนั้นมีปืนให้ปืนช่วย ให้ปืนช่วยขึ้นไปยัง
เจอแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว
โอ้
ไปครับวิ่งไปทั้งคู่เลยครับผม
ย โอ้ยแดงเฮ้ยขึ้นเขาขึ้นเขาวิ่งกูวิ่งขึ้นจุดสุดยอดดูดิมึงจะตามกูมาอีกไหม
ไปแล้ ว
กูจะขึ้นไปถึงยอดเขาไป
เฮ้ยมันไม่ตามเลย
แตะอย่าไปเชื่อเมื่อกี้กูก็คิดว่าไม่ตามอ่ะอยู่ๆแม่งก็โผล่มา
เดี๋
โอ้ยกูจะต้องไปแตะขอบฟ้าให้ได้ไอ้เหี้ยติด
ยว ดูก่อนดูก่อนหยุดก่อน
อยู่ตรงไหนเนี่ยบีทแล้วทำไมหน้ากูแดงอย่างเงี้ย มันไม่ตามมาแล้วมั้ง
หนาวอ่ะ
ไม่ตามมึงเห็นอะไรไหม มึงเห็นนั่นไหม
ไอ้เหี้ยมึงยังมาอยู่เหรอเนี่ยไอ้เวรเอ้ยขึ้นต่อขึ้นต่อ
ขึ้นไม่ได้แล้วสุดแล้ว
วิ่งสวนกระแสเลยครับสวนกระแสธารา
ไปจัดไปสวนกระแสลงไปหาดลงไปหาด
ไป
ลงหาลบเข้าไปหนีเข้าไปในบ้านชาวบ้านเขาเข้าทางไหนได้วะเนี่ย นี่มาตรงซอกนี้มาตรงซอกนี้เห็นไหมเห็นมุมเครื่องจักรนี่ไหม
นั่นเอาเลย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 
เห็นมุมเครื่องจักรนี่ไหม หมอบเลย เราต้องเข้าไปเข้าไปบิ๊กเข้าไปดิ
เข้าไม่ได้มันติดเครื่องจักร
เหี้ยแล้ว
มันติดเครื่องจักรก็เดี
ทับ เข้าไม่ได้ด้วย
จัดมา
ทำไมหน้าแดงอย่างเงี้ย หน้าแดงไหม
โดนอะไรอ่ะ
เขินเขิน เขินนิดหน่อย ไปไหนอะ
ขึ้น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 
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไปไหนเนี่ย
ไปน้ำไปน้ำไปตามมาดิ
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่
ระวังนะมาเจอพีรันย่า
เอออยู่บนบกก็เจอไอ้พวกนกเวน กูจะมอบดีกว่ามั้งกูมอบดีกว่ามั้ง
แดงกำเลยไม่มาแล้ว
นี่มาบ้านนี้มาบ้านนี้มาบ้านนี้ เหมือนจะมีมุมให้เราหลบนิดหน่อย หนามใช้หนามให้เป็นประโยชน์นี่อยู่ใต้หนามเออมองมานี่มานี่มานี่ มองไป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 ให้มันบินชนหนามนั่นแหละ
มาไอ้สัตว์มา มาไอ้สัตว์มาไอ้สัตว์มา
เออนั่นแหละมึงชนหนาม
ใช้หนามชาวบ้านให้เป็นประโยชน์
เออเอาดิกูหลบอยู่เนี่ยเอาตีมึงตีกูโดนไหมล่ะ โดนป่ะโดนตีป่ะ
ไปไม่โดนไม่โดน
เออหมอบตรงนี้แหละหมอบตรงนี้หมอบนิ่งๆอย่าไปไหน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันขึ้นนะ
เฮ้ยอย่ายืนดิยืนตายนะ หมอบลงเอออุ้ยไอ้เหี้ย
โอ๊ย มันช้อนข้างล่างเลย
ไม่ช้อนล่างเราโดนหนาม มา
ไม่มันดูพี
PVE โดนหนามได้นะ
โดนได้แต่โดนไอ้นกมันช้อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะตายว่ะไปพักฟื้นในน้ำก่อน
โอ้ยผมแดงก่ำเลยเนี่ย
โอ้ยตายกู
โอ้โหเขินเลยตอนนี้จังหวะนี้เขิน
โอ้โหสงสัยกูได้มอบว่ะ มันอควาเรียมนี่ว่ะโลกใต้น้ำเอาขึ้นไปทำไมอ่ะมอบเหรอ
ไม่มอบเลย ขึ้นมากิน
ลงมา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 
อาหาร
มันอยู่ใต้นี้เราจะใช้ความอึดสู้กับมัน เฮ้ยมันก็เจ็บอยู่นะมันโดนหนามเมื่อกี้
เราเจ็บกว่า
เออเราอยู่ในน้ำเลือดไม่ขึ้นว่ะ
แดง
ทำไงดีวะ HP ขึ้นปะวะ
ขึ้นว่าขึ้นอยู่แต่ขึ้นช้ามั้ง
ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลย
ดูตอนเลือดไม่ขึ้น มันต้องทำยา
เดี๋ยว งั้นกูมอบก็ได้ จัดการกูซะ พิพากษากูที่กูทำกับมึง
นี่มันไปแล้วเว้ยไม่มาแล้วมันไม่มา
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ มันไม่มาอย่างเงี้ย2รอบแล้วกูโดน2รอบเลย
มาแล้วมาแล้ว
มานี่มานี่ โอ้โห เรียบร้อย เป็นอะไรอ่ะ เป็นลมเหรอ อยู่ดีๆวูบ
หน้ามืดข้าวไม่กิน
เอาละฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ARK Running Season 2 คู่หูคู่ไข่นะ
คู่หูข้างไข่
สรุปแมตช์นี้นะครับ รอด2 เฟล1นะฮะ คือผมเอง ตาย
ไม่บางใหญ่ไม่นับสิบางใหญ่ไม่ใช่เจ้าของไข่อ่ะ
เอาเหรอ
ไอตัวนั้นเป็นตัวผู้อ่ะ
โอเค งั้นสำหรับผู้ชนะวันนี้คือ BKB
เยอะล้ำพึกเราเดี๋ยวครับ นี่ล้ำนอกล้ำนอก
ต้องอย่างนั้น ดีมากนะฮะ เอาละครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับทีมคู่ไข่นะ <laughs> คู่ไข่วาไรตี้วันนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามพวกเราด้วย
ฝากด้วยนะครับฝากช่อง SecretEarth ด้วยนะครับช่วยเข้ามากัน
ครับผม
ช่วยเข้ามาดูติดตามกดไลค์กดแชร์อยากจะ dislike ก็ทำไปเลยกูไม่แคร์แต่เข้ามาดู
ก็คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับ ARK Running Season 3 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ดูข้างหน้าน่ะคาโน่กำลังแดกตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ มึงมาถึงนี่แล้วเหรอ
ไม่ผมใส่คำพูดปิดท้ายอยู่ ส่งได้อยู่มัน